ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะ เจอกันนะคะมาอัปเดตข่าวสารนะเรื่องปากเรื่องท้องให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเลยนะคะ คลิปนี้ทีมาเกาะติดอยู่ในการเยียวยากลุ่มประกันสังคมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ก่อนอื่นที่ทีจะพูดข่าวนี้ทีขอชี้แจงก่อนนะคะ ในเรื่องวันแจ้งโอนเยียวยาหลายคนบ่นมาอ้าวคุณทีคลิปนี้บอกว่าวันนี้ คลิปนั้นบอกว่าวันนี้คือทีจะบอกอย่างนี้นะคะ ที่นะคะนำข่าวนี้มาจากเพจแจ้งข่าวประกันสังคม ซึ่งเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการที่เขาอัปเดตนั่นก็คือเขาอัปเดตในวันนั้นๆนะคะ แต่เนื่องด้วยความที่ว่าเขาอะ แต่เนื่องด้วยความที่ว่าเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ พอวันหนึ่งอ่ะเขาเปลี่ยนวันเขาก็แจ้งอ่ะพอวันถัดไปเขามาอัปเดตวันก็แจ้งอีกวันทีก็เลยจะต้องอัปเดตเหมือนเขาทุกวัน เพราะฉะนั้นนะคะอย่าบ่นกันเลยว่าทำไมวันถึงเปลี่ยนนะ เพราะว่าทีเปลี่ยนตามเขาไม่ได้ว่าโอ้ยมาโกหกกันเป็นวันๆเพื่อให้ได้ยอดไลค์ยอดวิวไม่ใช่ทีแน่นอน ทีก็ต้องแจ้งทีก็ต้องการแจ้งข่าวจริงให้กับทุกคนฟังนะคะ แต่ทีก็เปลี่ยนไปตามที่ประกันสังคมแจ้งนะคะ ค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับม สี่สิบ กลุ่มนี้นะคะเขาสุดปังที่สุดเลย เพราะว่าเขาจะได้เงินรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาท ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ซึ่งจะได้เฉพาะกลุ่มม สี่สิบ ที่อยู่ใน สาม จังหวัดนี้ และสมัครในช่วงวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมด้วย เนื้อหาข่าวเป็นไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ จากเพจแจ้งข่าวประกันสังคมนะคะ ได้โพสต์เลยว่าดีใจกับกลุ่มสุดท้ายนะคะ ประกันสังคมจะโอนเงินให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสิบสี่ จำนวน สามจุดสี่ แสนคนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์เยียวยา สอง เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท รวม หนึ่งหมื่น บาทในวันเดียวเลยนะคะ ซึ่งใน สาม จังหวัดนี้มีจังหวัดอะไรบ้าง ก็จะมีชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะคะที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รายใหม่ในช่วงวันที่ สี่ สิงหาถึง ยี่สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจะได้รวดเดียวเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับกลุ่มนี้ที่โอ้สอบถามกันมาเยอะเหลือเกิน ไม่รู้ยังไม่ได้วันแน่นอนนะคะ อันนี้คือเขาแน่นอนแล้วนะคะ เป็นการแจ้งข่าวจากประกันสังคม แต่คำว่าแน่นอนก็ไม่รู้อาจจะมีเปลี่ยนไหมถ้าเกิดเขาจะมีเปลี่ยนแปลงเขาก็จะอัปเดตนะคะ ซึ่งทีก็จะมาแจ้งข่าว แต่ในตอนนี้คือเขาแจ้งมาว่าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ อันนี้คือบอกเผื่อๆไว้นะคะ เดี๋ยวกลัวทัวร์ลงนะ เดี๋ยวจะมาบ่นให้ทีว่าทีมั่วนะ ไม่ไม่ไม่อ่ะทีไม่มั่วนะ ที่เอาข่าวมาจากเพจแจ้งข่าวประกันสังคม เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ที่อัปเดตตามนั้นนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะคะ หากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้มากๆนะคะ จากเพจแจ้งข่าวประกันสังคมค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิง ad ยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ เก้าสิบแปด บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ